วัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กันทยาจะพามาเบิ่งว่าน กันทยาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ มันเกิดอยู่หลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามช่องชอบจับใจ Channal แหน่เด้อจ้าพี่น้อง เข้ามารับชมแล้ว นี่พี่น้องเบิ่ง อันนี้เขาเอิ้นว่านมหาปราบแม่นบ่พี่น้อง ข้างหลังเขานี่ สีเขียว มันสีบ่แดงเด้อพี่น้อง มันแม่นบ่พี่น้อง มันบ่มีฮอยแดงเนาะ แต่ลำต้นเขาก็สีแดงอยู่พี่น้อง ลำต้นเขาจะแดงอยู่ แต่เขาว่าเป็นว่านมงคลเนาะพี่น้องเนาะ แต่เห็นหัวมันสิเป็นไอ้กลมๆนี่แหละพี่น้อง เป็นพวงๆบัดหนึ่ง นี่อันนี้ข้างหน้าเขาพี่น้อง แต่ข้างหลังก็สิบ่มีสี มีแต่ข้างหน้าเนาะ พี่น้องก็คอมเมนต์มาเด้อจ้าพี่น้อง คนใดเจอคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้าพี่น้องว่าเป็นว่านมหาปราบหรือว่าเป็นว่านอีหยังพี่น้อง แต่ได้เบิ่งหลายคลิปเขาก็ว่าเป็นว่านมงคลว่านดีนะพี่น้อง กันทยาก็เลยก็เก็บไว้พี่น้อง เก็บไว้เบิ่ง เวลาออกดอกเขาจะเป็นออกคล้ายๆคือดอกกระเจียวนี่เด้พี่น้อง โอ้ นั่นเด้ดอก มันเหี่ยวมันแห้งหมดแล้วอะพี่น้อง ฝากเบิ่งแหน่เด้อพี่น้อง คลิปนี้ กันทยาก็ฝากถามพี่น้องแหน่เด้อ เขาว่ามันเป็นว่านมงคลน่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่กันทยาก็สิเอ่ยชื่อมันไปว่าว่านมหาปราบแหละพี่น้อง แต่แม่นหรือบ่แม่นก็ใต้คอมเมนต์มาเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ใต้คอมเมนต์มาแหน่เด้อจ้า ต้นเขาสีแดงสวยดีจ้าพี่น้อง สวยดี เขาว่าเป็นว่านมงคล คุ้มภัยอันตรายต่างๆ นี่ล่ะ ว่านคุ้มภัยเนาะ เขาลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง ลองเบิ่ง แต่ก่อนนี่ก็เอากระชายมาใส่ เอาไปเอามา นี่เห็นบ่ มันผัดบ่แม่น มันผัดเป็นว่านจั่งซี้ สีแดงๆจั่งซี้ นั่นล่ะ เขาก็ว่าว่านมหาปราบนั่นล่ะพี่น้อง คอมเมนต์ให้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีจ้าพี่น้อง